ท่านผู้ชมครับปัญหาชาวนาประท้วงกรมชลประทานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีชาวนาในตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีร้อยคนนะคะรวมตัวกันประท้วงเจ้าหน้าที่ของชลประทานบางสามซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เข้ามาสั่งระงับการก่อสร้างท่อลอดทางข้ามคลองที่เดิมเป็นสะพานไม้ชำรุดใช้การไม่ได้ทำให้ชาวนาที่ใช้เส้นทางนี้ขนพืชผลทางการเกษตรได้รับความเดือดร้อนนะคะก็ร้องเรียนไปยังอบตบ้านกลุ่มทางอบตบ้านกลุ่มก็อนุมัติจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือก่อสร้างสะพานข้ามทางแล้วก็วางท่อรอดชั่วคราวนะคะต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ของชลประทานบางสามก็สั่งระงับไม่ให้ก่อสร้างโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะจึงเป็นที่มาที่มาชุมนุมกันในวันนี้เราจะไปที่สายของคุณประดิษฐ์แจ้งบุญนะคะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวนาอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะคุณประดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับคุณสวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในกรณีที่ทางกรมชลประทานเจ้าหน้าที่ของกรมชลที่เข้ามาระงับนะคะการก่อสร้างของเราทางคุณประดิษฐ์ได้ถามไหมว่าเพราะสาเหตุอะไรได้ถามไหมคะ
เขาสาเหตุเขาบอกว่าฝางทางน้ำครับ
อ๋อเขาบอกว่าขวางทางน้ำ
เป็นคลองส่งน้ำ
ค่ะ
ครับผมแล้วมันมีคลองธรรมชาติอีกด้วยครับท่านครับ
ค่ะ
คลองธรรมชาตินี่ครับก็ไปสั่งห้ามด้วยอะครับ
ค่ะการที่เราก่อสร้างตรงนี้เราได้ขออนุญาตไปยังกรมชลประทานหรือยังคะ
เคยขอไปสองสองปีที่แล้วปีห้าห้าสามกับห้าสี่แต่ก็ไม่ได้อนุมัติมาครับ
อ๋อเคยขออนุญาตแต่ยังไม่อนุมัติ
ครับผม
นะคะแล้วปีนี้ที่เราก่อสร้างเขาอนุมัติหรือยังคะ
ไม่ได้อนุมัติครับไม่ได้อนุมัติ
ก็ไม่ได้อนุมัติแต่ว่าเราลำบากจริงๆอืม
ทีนี้มันเป็นความเดือดร้อน ครับมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเพราะว่าต้องขนพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ค่ะเข้าใจ ค่ะคุณประดิษฐ์คะเรามีสายของท่านผู้อำนวยการกฤษดาศรีเพิ่มพันธ์เป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโพพระยาอยู่ในสายด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะท่านผอกฤษดาค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผอครับ
ค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านอนันต์สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอคงทราบนะคะถึงปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของการขนพืชผลการเกษตรของชาวบ้านออกมานะคะคือทางไม่ดีอย่างนี้ชาวบ้านก็ลำบากมากคราวนี้ในเรื่องของการก่อสร้างนี่ทางกรมชลประทานจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับผม
อ๋อครับเอ่อประประประเด็นนี้เอ่อทางทางเราได้เอ่อเรียนเชิญทางทางอบตนะแล้วก็ท่านกำนันประดิษฐ์นะได้เรียนชี้แจงแล้วว่าในการก่อสร้างนะครับท่อส่งน้ำในคลองชลประทานต่างๆจะเกิดผลอะไรนะเราก็ได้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 ชี้แจงนะฮะแล้วก็ทางชลประทานก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือนะฮะนะฮะ
ค่ะ
โดยโดยทางทางทางผมก็ได้ ได้ได้เร่งสำรวจออกแบบนะฮะให้ให้ก่อสร้างเป็นสะพานนะฮะ
ค่ะ
ให้แล้วก็จะสนับสนุนงบประมาณนะครับนะครับ
ค่ะท่านผอคะถ้าโดยระยะเวลาณวันนี้คือวันที่เจ็ดมีนาคมขั้นตอนที่ท่านผอได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือหนึ่งต้องออกแบบก่อนใช่ไหมคะ
นะ ครับผม
พอออกแบบเสร็จต้องมีการประกาศเป็น ที โอ อาร์ ให้ผู้รับเหมาประมูลก่อสร้างไหมคะท่าน
เอ่อ
หรือไม่ต้องขนาดนั้นจัดจ้างวิธีพิเศษอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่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 หรอกครับท่านก็ก็เราก็จะรีบสำรวจออกแบบแล้วก็จะเสนอ งบประมาณนะครับนะครับถ้าผ่านงบประมาณแล้วก็ทันในปีนี้เราก็จะ
ค่ะ
ดำเนินการได้ได้ในปีนี้นะครับ
ดำเนินการได้ในปีนี้
ประเด็นอยู่ที่ที่ที่ตรงงบประมาณ
ค่ะถ้าในปีงบประมาณนี้ก็คือภายในสามสิบกันยายนใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะช่วงที่เรารอการออกแบบรอขออนุมัติงบประมาณเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้านได้อย่างไรคะ
ครับผม ครับก็ตรงตรงเอ่อตรงปัจจุบันนะฮะตรงนั้นตรงนั้นก็เป็นคลองส่งน้ำและมีคันกั้นน้ำอยู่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 แล้วสองฝั่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงปกติอ่าชาวบ้านก็ก็คงจะขนถ่ายผลผลิตตามแนวคันแล้วก็ ไปข้ามตรงจุดที่ที่ที่ไกลอีกจุดหนึ่งก็พอได้ครับผมนะฮะ
ค่ะท่านกำนันประดิษฐ์คะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะถ้าฟังอย่างที่ท่านผอ.กฤษดาว่านะภายในสามสิบกันยายนนี้น่าจะได้แน่นอนในเรื่องของ
ครับผม ครับก็คุยคุยกับท่านแล้วแหละครับคุณอนุมาครับคุยกับท่านประสานงานกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกเราชาวบ้านรอได้นะ
ท่านสสก็ช่วยประสานด้วย ครับผม
ค่ะอดทนรออีกนิดหนึ่งนะคะ
ครับครับครับคุยกับท่านแล้ววันนี้ผมเข้าไปหาท่านพอดีไม่เจอท่านที่ที่อ่าโพพยาครับเพิ่งกลับมาเนี่ยครับผม
ค่ะ ดีแล้วค่ะไม่เป็นไรงั้นก็ฝากท่านกำนันประดิษฐ์ไปอธิบายให้ชาวบ้านฟังด้วยนะชาวบ้านจะได้สบายใจแล้วก็จะได้เข้าใจกรมชลนะ
ได้ครับผมได้ครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ประสานกับชาวบ้านแล้วครับชาวบ้านก็จะรอครับจะรอเพราะว่าพืชผลทางการเกษตรถ้ามันเกิดไม่ทันจริงๆก็จะพยายามทนลำบากกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะดีแล้วดีแล้วนะคะเราทนมาได้สองปีแล้วก็ทนอีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้
ครับผม ครับผมครับผมบอก
ถนนที่ดีมีมาตรฐานเนาะ
บอกผอ.ด้วยบอกว่าไม่มีอะไรคือพอดี ทีวีส่งไปแล้วมันก็เลยต้องต้องสัมภาษณ์กันนะครับท่าน
ดีแล้วค่ะเพราะว่าจะได้รู้ให้เข้าใจนะคะว่าตอนนี้เราเข้าใจตรงกันทั้งกรมชลประทานทั้งพี่น้องที่สุพรรณบุรีนะคะ
ครับผมครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวถ้าหากว่าได้ถนนเรียบร้อยอย่างที่ท่านผอ.บอกแล้วก็ส่งข่าวมาด้วยนะคะ
ได้ครับผมได้ครับคุณอนุมาคนสวยครับเดี๋ยว
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะประสานงานไปหาท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณผอ.กฤษดาด้วย
ขอบขอบคุณผอ. ด้วยนะบอกท่านผอ.กฤษดาด้วยบอกขอบพระคุณมาก
ครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเป็นพระคุณกับเกษตรกรที่จะต้องขนพืชผลทางการเกษตรแล้วก็จะต้องอ่าสัญจรไปมาครับตรงนั้นครับ
ดีค่ะช่วยกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ
ค่ะขอบพระคุณหลายครั้งเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะอย่างมีเหตุมีผลเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นเข้าใจในขั้นตอนที่แก้ไขแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันอย่างจริงจังนะปัญหาก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะฉะนั้นใครมีปัญหานะคะก็ร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาในสถานีประชาชนได้ค่ะไม่ใช่แค่เพียงปัญหาอย่างเดียวนะคะรายการของเรานำเสนอนะคะในแง่ของเชิงสร้างสรรค์นั่นก็คือสิ่งใดดีๆในสังคมเราก็จะนำมาบอกกล่าวกันด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของสถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะในสถานีของเราน้องหญิงพรวดีลาธนาดีมีดีอะไรมาบอกนะคะสวัสดีค่ะน้องหญิงคะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสถานีมีดีมาบอกในวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่หญิงจั่วไปเมื่อวานนี้บอกว่า จะมีเรื่องราวของคนที่คิดต่างแล้วก็เป็นประโยชน์เกี่ยวกับภาคการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ หากคุณผู้ชมขับรถไปแถวแถวเส้นรังสิตนครนายกก็จะเห็นนะคะว่าสองข้างทางนั้นมีร้านขายพันไม้ต่างๆแน่นขนาดค่ะ แต่หากเราจะพูดถึงแหล่งใหญ่ที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครจริงๆ ก็คือที่คลอง สิบห้า อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะสำหรับที่นั่นแล้วนะคะ ยิ่งจะไปหาพันไม้ที่เป็นที่นิยม คนขายก็มากราคาก็จะถูกลงนะคะ วันนี้มีเกษตรกรคนหนึ่งเขาคิดต่างค่ะ เขานำเอาภูมิปัญญาเรื่องของงานหัตถกรรม มาผสมกับความรู้ด้านการเกษตรกรรม สร้างมูลค่าให้กับพันไม้บางชิด บางชนิดนะคะ ที่ราคาตกต่ำลงทำได้ราคาดีขึ้นมากแค่ไหนเป็นตัวอย่างที่ดีได้ไปชมกันค่ะ จากต้นหลิวที่มีราคาต้นละ หนึ่ง บาท ถูกนำมาพัฒนาต่อยอดให้มีราคาสูงถึงกระถางละ สองร้อย บาท ผ่านการถักอย่างด้านหลังที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะคะ นี่เป็นแนวคิดในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเกษตรกรคนหนึ่ง ในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เขามีแนวคิดในการพัฒนาต่อยอดให้กับสินค้าอย่างไรบ้าง ไปเรียนรู้ด้านในกันค่ะ นี่คือการนำเอาต้นหลิวไม้ประดับที่หาได้ง่าย มาถักให้เป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่ออกแบบไว้กว่า ยี่สิบ แบบค่ะ ทั้งทรงแจกัน ทรงหอไอเฟล ทรงสี่เหลี่ยม หรือทรงกระเช้า ขณะเดียวกันต้นไทรญี่ปุ่นยังถูกนำมาถักเพื่อรองรับความชื่นชอบไม้ใหญ่มีดีไซน์ของลูกค้า ด้วยความคงทนของไม้ประกอบกับการออกแบบที่แตกต่างแต่ลงตัว ส่งผลให้ไม้ถักมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นบาทมานานกว่า สิบ ปีโดยไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ คุณมานพชมพูเจ้าของความคิดถักต้นไม้เล่าให้ฟังว่า ต้นไม้ถักเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาด้านงานหัตถกรรมและเกษตรกรรม โดยได้จดลิขสิทธิ์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญามากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบเมื่อส่งไปขายยังต่างประเทศ ก่อนหน้าที่จะประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ คุณมานพเคยต้องขาดทุนจนถึงขั้นตัดสินใจจะล้มเลิกกิจการค่ะ เพราะจำนวนผู้ค้าไม้ดอกไม้ประดับย่านคลอง สิบห้า อำเภอองครักษ์ รวมถึงย่านถนนรังสิตนครนายก ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน ท่ามกลางพันไม้ที่คล้ายคลึงกัน จึงทำให้ราคามีแต่จะตกลง
ผมอยากให้คนเราอ่ะ คือคิดอะไรที่แบบมันมันพยายามคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่า วันหนึ่งเมื่อเกิดงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย หรือว่าค้าขายอะไรก็ตามเนี่ย เราก็คือจะทำตามเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นของกินโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงรสชาติ เพราะว่าการที่เราทำอะไรถ้าไม่ดีแล้วเนี่ยถ้าเสียมันก็จะพลอยเสียกันหมด
แต่หากใครที่มีความคิดสร้างสรรค์สินค้าดีแตกต่าง